สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะคะ กับช่องนมเขย่า แจกสูตรชงน้ำนะคะ จากร้านนมเขย่าเนาะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นสูตรเด็ดในการต้มชานะคะ ต้มชาเพื่อมาชงเป็นชาเย็นหรือว่าชาไทยสีส้มนั่นเองนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการต้มยังไงนะคะ เราจะใช้เป็นชาตรามือแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวต้าจะทำสูตรที่ ใช้น้อยๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถเพิ่มอัตราส่วนได้ ถ้าสมมติว่าที่ร้านไหนใช้เยอะเนาะ ก็ สำหรับวันนี้ก็จะทำเป็น ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ อ่ะ ใช้น้ำร้อน ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ น้ำร้อน ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ต่อใบชานะคะ สิบช้อนโต๊ะ นะคะ ก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ย เราจะใช้ใบชา สองช้อนโต๊ะนะคะ เพราะฉะนั้น ห้าร้อยมิลลิลิตร เนี่ย เราจะใช้ใบชาทั้งหมด สิบช้อนโต๊ะนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ ก็ น้ำ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ต่อ ใบชา สองช้อนโต๊ะนะคะ ก็ ห้าร้อยมิลลิลิตร เราก็จะใช้ใบชาทั้งหมด สิบช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มใบชากันนะคะ ค่ะ น้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะเอาใบชาที่เราตวงเมื่อกี้นะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ แบบนี้ เราจะต้มชาอะค่ะ ประมาณ ประมาณสามนาทีนะคะ คิดตั้งเวลาเลย ค่ะ เราต้มเสร็จแล้วนะคะ สำหรับการต้มชานะคะ เราต้มในน้ำเดือด สามนาทีนะคะ แล้วก็ยกหม้อออกมาจาก เตานะ เสร็จแล้วเราก็จะมาอบชาไว้แบบนี้ค่ะ อีกห้านาทีนะคะ หลังจากที่เราปิดฝาอบชาไว้ห้านาทีนะคะ เราก็จะมากรองชาจ้า อ่า เราก็จะกรองชาได้แบบนี้นะคะ ค่อยๆนะ ชิบ ค่ะ ก็จะได้น้ำชาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว เรามาชงชากันแล้วกันเนาะ ตอนนี้ใบชาก็ร้อนแล้วก็ให้ความหอมมากเลยนะคะ ใส่น้ำชาแบบนี้นะคะ ประมาณห้าออนค่ะ ประมาณถึงเลขห้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ค่ะ เราก็จะใช้ Coffee Mate นะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะ สี่ช้อนค่ะ สำหรับใครที่ติดตามต้านะคะ จะรู้ว่าร้านเราจะใช้ตวงครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แบบนี้นะคะ แต่สำหรับ ร้านไหนที่ยังใช้ช้อนแบบนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ แต่เป็นการตักแบบ ให้พูนช้อนเลยนะคะ มันจะเท่ากันนะคะ ก็ต้าจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ เพื่อความเป๊ะของสูตรนะ แต่ใครมีช้อนนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ ก็คนแบบนี้นะคะ ได้กลิ่นหอมของชาไทยมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ ใส่ Coffee Mate ครีมเทียมไปสี่ช้อนแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาใส่นมข้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม ใส่นมข้นสี่ช้อนนะคะ อันนี้เป็นรสชาติกลางๆนะ สำหรับใครที่ชอบหวานอาจจะเพิ่มเป็น ห้าถึงหก ช้อนได้นะคะ อันนี้สูตรกลางๆทางร้านเราจะเป็นใส่นมข้นหวานสี่ช้อนนะคะ ก็จะได้รสชาติที่ หวานน้อยแล้วก็หอมชารสชาติกลมกล่อมพอดีนะคะ สำหรับใครที่ชอบหวานเพิ่มเป็น ห้าถึงหก ช้อนได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันนะ ค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ตักน้ำแข็งแก้วใหญ่นะคะ เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ แบบนี้ อ่า แล้วเราก็จะมาเติมความมันนะคะ ด้วย นมจืดนะคะ เป็นนมนกเหยี่ยวนะคะ สูตรทางร้านเราจะใช้เป็นนมนกเหยี่ยว เราก็เทนมนกเหยี่ยวอีกสองออนซ์นะคะ อืม ใส่สองออนซ์แบบนี้นะคะ ใส่ไปเลยจ้า สำหรับใครที่มีฟองนมก็สามารถใส่ฟองนมเข้าไปได้นะคะ ก็ อันนี้เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ รสชาติเป็นไง
มีความหอมของชานะครับ แล้วก็มีความแบบว่าเป็น อ่า
ชาไทยเข้มๆ
ชาไทยเข้มๆเลยนะครับ อันนี้นะครับ
อันนี้เป็นสูตร
อ่า
ชาไทยเนาะชงแบบโบราณเนาะ
ใช่
แต่ถ้าสำหรับร้านใครมีเครื่องเครื่องชงกาแฟสดถ้าใช้เครื่องแบบนั้นอัดชาจะหอม
จะหอมมากนะ
หอมมากกว่านี้อีก
จะหอมมากนะครับ
แต่สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องชงกาแฟสดก็สามารถใช้วิธีการต้มแบบนี้แล้วก็กรองใบชา
ใช่ โอเคนะครับ ยังไงนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองไปชงกินดูนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรขายจริงหน้าร้านนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดแบบว่ามีประโยชน์กับใครนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะสวัสดีครับ